ผมไม่อยากไปครับ
ใครเขาถามความเห็นแกเหรอ
ไม่เคยได้ยินตำนานของป้านี้เลย ทุกๆปีนะ มันจะมีเสือตัวหนึ่ง ออกมากินชาวบ้าน ปีหนึ่งเนี่ยกินไปสี่ห้าคน ไงเด็กกรุงเทพ อันนี้คือที่นอนของเรา เสื้อผ้าเปลี่ยนให้แล้วเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อกี้เนี้ย เฮ้ย จะอายทำไม มีอยู่แค่เนี้ย ที่เห็นหน้ามุยมุยนี่คือ ปวดขี้
ช่วยด้วย
ชื่อตัวเองก็ยังไม่รู้เลย
เล่นอะไรอ่ะ
เกม รู้ทุกเรื่อง จำได้ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องตัวเอง
ไปเที่ยวกันเถอะ
เที่ยวเว้ย
แต่เราขอบอกไว้ก่อนเลยนะ เราไม่ได้ใจดีเหมือนไอตะวัน
เป็นไปได้ไหม ให้เรานั้นรักกัน ให้ทุกๆสายตาอิจฉาเราสองคนเป็นไปได้ไหม ให้เราเป็นเนื้อคู่กันจะมีแต่ความหวานให้หมดเป็นล้านต้องเดินตามเรา
นายชอบฉันเหรอ
เป็นไปได้ไหมให้เธอรักฉัน
เฮ้ยเปล่า
สวยปังขนาดนี้
นับจากนี้มีแค่สองเราไม่อยากจะอยู่บนโลกแห่งความเหงา
ไม่ชอบได้ไง
ช่วยเอาหัวใจฉันไป ที
ว่าไง นายแดนดนัยตันติวิบูลย์พาณิชย์กูลกันอายุสิบเก้าปีไม่กินเผ็ดไม่กินผักพ่อโคตรดุและที่สำคัญแม่ตาย โดนคนกรุงเทพต่อย
ช่วยเอาหัวใจฉันไปที